น้องยูสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับสวัสดีครับเราไม่มีในเกม Spider-Man กันต่อครับมัน ดี แอล ซี นะครับผมนะไปกันทุกคนต่อดีกว่า เศร้านะจริงๆภาคที่แล้วอ่ะค่อนข้างที่จะเศร้าเลยนะยูริไม่ได้ทำเหมือนกันเลยอ่ะแม่งเอ้ยทำทำไมวะนะฮะมีอะไรติดตรงไอ้นี่ด้วยวะตรงประตูด้วยอ่ะเดี๋ยวไอ้พวกนี้คือแก๊งเหรอ Hammerhead อ่ะ
Let me the hell in, you idiot!
แล้วบาคือให้กูส่งอะไรนะอ่านไม่ทันกูส่ง ไอ้อะไรวะ
I've been working on it.
กำลังรออยู่เลย
The bar with no name.
บาร์อะไรชื่อเหรอ
Watering hole for New York's most notorious criminals.
เดี๋ยวเรารายการที่มีชื่อเสียงสุดในนิวยอร์ก
Last time I went in there,
ครั้งล่าสุดจะเข้าไปน่ะ
fight lasted most of Labor Day weekend.
เกิดการสู้ต่อทั้งวันเลย ตอนนั้นก็มันหยุดส่งคนทำงานไปด้วย
Now I have you, my adorable little friend.
แต่เดี๋ยวจะมีนาย แล้วเพื่อนตัวน้อยของฉัน <laughs> ไม่ต้องเข้าไปเอง เดี๋ยวกูต้องเล่นเป็นในนี่ใช่ไหมนะภารกิจ stealth ใช่ไหมเนี่ย stealth ได้แมงมุมน้อย เยี่ยม
Someone in here must know what Hammerhead's planning.
นี่นี่ไม่มีใครรู้แผนของ Hammerhead แน่
Need to eavesdrop on a few conversations, see what I can learn.
ต้องแอบฟังเขาหน่อยละ หรือเรื่องการพบเจอของประตูชิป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 ไต่กำแพงไม่ได้เหรอแล้วไปยังไงอะมันขึ้นมานี่ เอ้าชิปแล้ว ถ้ามันนี่เราแตกเลยป่าวะ เห็นปะน่ะ เห็นนะเนี่ย กูฝ่าลงแม่งเลย <laughs> มึงเดินขึ้นกูวิ่งลง
No guns, no fighting, no powers, huh?
ไม่มีปืนไม่มีการ ต่อสู้ ไม่มีพลังเหรอ
That's expecting a lot from the folks who run through here.
นี่เป็น ที่คาดหวังไม่วิ่งมาเลยเนี่ย
But I don't want to give you my
แล้วทีจะไม่อยากยกปืนให้แกเลยวะเออ โอ้โห เป็นบาร์แบบ อือ
Okay, Spidey Bus.
เอาล่ะโอ้มันมี อี เอ็ม พี ด้วย
Sorry, whatever Maggia repair guy has to fix this.
โอ้ดี นะ มาเชียต้องมาซ่อมที่นี่ละช็อตไป
A lot of background noise.
อืมเสียเสียเต็มไปหมดเลยอะ
Should run a filter to I D mentions of Maggia and Hammerhead.
ควรจะกองไอเดีย มาเชียร์แล้วก็ Hammerhead ป่ะหน่อยละนู่นไง เดี๋ยวเราเราต้องไปตรงนั้นใช่ไหมคือเราต้องเดินใกล้ๆใช่ไหมเพื่อฟัง ไหนขอฟังสิ
Gotta isolate their vocal waveforms.
ไปอ๋อแยกเสียงพูด โอ้ได้ขนาดนี้โอ้โห เกิดอะไรอย่างงี้จริง นี่ไงได้ละ
Perfect.
โอ้โห ระบบ เสียงลบเลยกัน
Let's see what these upstanding gentlemen have to say.
มาดูกันว่าผู้พวกนี้ก็ทำอะไร อยู่
So glad we left the Maggia behind.
ดีมากเราทิ้งมาเชียร์ไว้เบื้องหลัง ไอ้ไม่ใช่คืออนาคตของเมืองนี้ต่าง
Hammerhead's the future of this city.
หาก
You don't think it's kinda
แกไม่คิดว่าเป็น เรื่องอ่า
messed up?
ยุ่งยากเหรอ
What?
อะไร
You know,
นายก็รู้นี่
what he's doing
กำลังทำอะไรอยู่ทุกอย่างรู้ว่าเขาตัวเขาเองนั้น
to himself. Project Olympus.
โปรเจกต์โอลิมปัส
Ain't natural.
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน
What?
หืม
Your tribal tattoo is natural?
แล้วรอยสักของเผ่าคุณเป็นธรรมชาติไหนอะ
It's not the same.
ไม่เหมือนกันเท่าไหร่
Okay.
โอเค โอเค
I don't like to make assumptions, but I'm pretty sure there aren't a lot of valedictorians in the room here.
จะไม่ชอบการคาดเดาเลยนะแต่ ฉันก็แน่ใจแล้วว่าในห้องนี้ มีตัวแทนนักเรียนไม่มากเท่าไหร่ <laughs> ตัวแทนนักเรียน เรียกซะ ไปต่อดีกว่าทุกคน let's go โหตรงนี้เอาออกได้ใช่ไหมโหลงครัวหลังบาร์เราต้องระวังอีก ตรงนี้ไปได้ไหมอ่ะ ไปไม่ได้หรอ เราต้องเดินเส้นนี้เหรอฮะ โห เส้นนี้เดินยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเขา
Want to stay for a beer later?
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง เลย
Nah, I got baseball. Oh, what? Like you're seeing a game?
โอ้ยเดี๋ยว โห คนที่นี่มันก็เห็นอะไรด้วยเหรอเนี่ย
Intramural? <laughs> We're pretty good.
แย่แล้วว่ะผม ว่า
No way.
ภารกิจมาเต็มได้ยากมากเลยเนี่ย
Win all the time.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
We only have that beer I hate on tap here anyway now.
ไม่เห็นกูไม่เห็นไม่เห็นจงไม่เห็นกูบอกเลยว่ากูเนียนมากกูหายตัวแล้วกูวิ่งต่อแบบไม่สนไปดีกว่าทุกคนไปหาดีกว่าฮะโหเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครมองกูน่ะอย่าวิ่งผ่านแม่ง
It's eavesdropping time.
นี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้ยไม่สแกะไม่เห็นกันเต็ม
One of these guys has to know what Hammerhead's planning next.
เลย
Which group looks shadier than the rest?
เดี๋ยวก็ผิดกลุ่มนี้เปล่าเว้ย
Gotta isolate their vocal wavelengths.
ต้องแยกเสียงพูดมาหน่อยโหเอ่อหมุนลงโอเค
That's crazy.
บ้าไปแล้ว
All the Maggia Dons are holed up in one location?
มาเชิญ ทั้งหมดซ่อนตัวในที่เดียวกันเนี่ยนะ
Morons think they're safer that way.
ปัญหา พวกปัญญาอ่อนเลย
Boss will show 'em.
คิดว่าเขาจะปลอดภัยกว่าหรือไง
Then he hit 'em all at once.
มันจะให้เห็นว่าทุบแม่งในคราวเดียว
End the war,
เลยแหละหรือที่สงครามมาเฟียไปทีนึง <laughs> ไอ้พวกโง่
take over the Maggia. <laughs> Stupid Don.
มัน
If Hammerhead takes out the Dons, he'll control the whole Maggia.
ถ้าไม่จัดการพวก คอนได้แล้วก็เขาจะคุมมาเฟีย ทั้งหมด
I have to reach them first.
ต้องไปถึงเขาก่อนได้
Someone here must know their location.
ต้องมีใครรู้ตำแหน่งสิรู้เปล่านี่นี่หรือเปล่าของคนนี้หรือเปล่าที่ตำแหน่งนะหืม มา
Gotta isolate their vocal wavelengths.
จากฟังรุ่นสองจุดหนึ่งโอ้ยหมุนหมุนผิดหมุนผิดหมุนขึ้นโอ้ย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 อะไรหรอกมันหมุนนี่นี่ยากนิดนึง
Yo, this assault on the Maggia Don, where's it happening?
เอ้ย การฟิล์มมา จากตอนนั้นมันเกิด อะไรขึ้นเนี่ยเกมตำแหน่งไหม
Got a location? Nah, new guy says he knows though.
แย่ละ คนมา ไปบอกว่าเขารู้แล้วอ่ะ แม้แต่ไม่จะบอกว่าเขา
Hammerhead told him personal, like he says.
เป็นการส่วนตัวก็เถอะนะ
What's up with newbies getting intel before us?
ก็เลยขึ้น กับมือใหม่ที่เรา ข้อมูลกับเราล่ะ
Gonna bust this kid's chops.
ทุบหัว แม่งเลยละกัน
I really hope the new guy knows where the Dons are at.
หวังจริงๆ ว่าคนใหม่จะอยู่ที่นี่นะ
Come on, new guy, you can do it.
ไม่เอาหน้าจะเด็กใหม่มาเร็วอ๋อเดินต้องเดินตามเข้าไปเหรอโอ้โหยากกันเนี่ยโอ้ยอย่าเห็นกูบอกแล้วว่าไงว่าจงไม่เห็นกู
Time to get out of sight.
เดี๋ยวเวลาไปให้พ้นสายตาแล้วเหรอ
Gotta isolate their vocal wavelengths.
นี่แหละ เอายาเสียเขาอ๋อนี่คือเด็กใหม่ใช่ไหมโอ้ยโอ้ยหมุนสิเออนี่ไงหมุนยากชิบเป้งเลย
Hey,
เฮ้ย
heard you know where the Don's is at.
นี่ว่าแกรู้ ว่าตอนนี้ดอนอยู่ไหน อะ
Keep your voice down.
ลดเสียงหน่อยสิ วะ
It's just, uh,
มันก็แค่ เออ
I, I don't know.
ไม่รู้สิ
Come on, new guy!
ไม่เอาหน้าจะเด็ก ใหม่
I knew it.
รู้แล้ว
Friggin' new fish.
ฟาร์มใหม่สดๆ
But, but I do know who does know.
แต่ แต่ฉันไม่รู้ ใครจะรู้บ้างนะ
Uh, Vinny and Gino.
วินนี่กับจีโน่อะ
Yeah,
ใช่พวกเขาอยู่ข้างหลังน่ะ
they're in the back, and they ain't telling nobody.
และพวกเขาไม่ได้บอกใครเลย
Like that's news.
แต่ที่เป็นข่าวอ่ะ วินโน่กับจีโน่รู้ทุกเรื่องเลย
Vinny and Gino know everything. Stop running your mouth, new guy.
หยุดปากเสียเลยละไอ้ เด็กใหม่
Vinny and Gino, huh?
วินนี่จีโน่เหรอ
Need to get in the back, see what they know.
ต้องไปแอบไปข้างหลังโอ้ my
Door by the pinball machines must lead to the back.
god
Just need to get it open.
ต้องต้องแอบต้องแอบวิ่งวิ่งไปยังไงวะ
Place is trash.
เออบ้าไอ้ขยะนี่นี่
Dino!
แม่งเอ้ยพังแก
Gino? Give me.
จีโน่เหรอ
No, Dino!
อ๋อจีโน่
On it.
เดี๋ยวกูจะไปไงวะเนี่ยกูเปิดประตูเองไม่ได้อ่ะโอ้ย
You see that?
Gotta hide.
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเข้าก่อนวิ่งเข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนขอ save ก่อนนี่ไงประตูเปิดแล้ว
Pardon me, coming through.
เข้ามาแล้วนะเฮ้ย
Hey, what's going on in there?
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Vinny and Gino.
มันนี่จีโน่มีแผนใหญ่อ่ะ
Nice.
ก็ดีสิ <coughs> สองคนนี้แน่เลย
A map of Hammerhead's businesses?
หาที่ธุรกิจของแฮมเมอร์เฮด
Gotta get a better look at it.
ต้องไปตำรวจเขาหน่อยละ
Between the distillery and the auto shop,
ติดเชื้อเลย เนี่ยอ๋อมันเป็นไอ้นี่นี่หว่า
Hammerhead's printing money for years.
ทางชันไม่เอ๊ะทางไอ้นี่ไม่เห็นโหถ่ายรูป
Literally.
There.
นี่ไง ได้ละ
When I'm done here, I'm calling M J.
โอ้โห ต้องติดต่อ เอ็ม จี กัน เนี่ย
She's gonna want to know about those spots for her piece on crime fronts.
เธอต้อง อยากรู้กับตำแหน่งพวกนี้ เลยเพื่อเปิดงานใหญ่ในการข่าวอาชญากรรมเธอโอ้โหมันเยอะเหมือนกันเนี่ย
Okay, onward.
โอเคต่อดีกว่า
Need to find Vinny and Gino.
ต้องหาอีวินนี่กับจิโน่เพื่อถามว่าที่ไหนอุ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ห้องนี้เปล่าวะไม่อันนี้มันห้องน้ำนี่ไม่น่าอยู่ที่นี่มั้ง
Figure out where the Maggia Dons are.
So here's my issue.
นี่ปะ
Okay.
โอเค
I drink the beer here, even though it's awful.
ฉันจะดื่มเบนี่แหละแม้จะรู้ว่ามันแย่ก็ตาม
The worst. I gotta take a leak, right?
แย่แบบแย่ชิบหายเลย ไปฉี่ใช่ไหม ล่ะ
All the time.
ตลอด เวลาเลย
What do you think my issue is?
แต่คิดว่าปัญหาฉัน คือห้องน้ำมักจะเสียไง
Toilets are always broke. Damn toilets are always broken.
แม่งเน่าด้วยก็เสียอีกต่างหากเยี่ยมไป เลย
Don't even start on the John
เดี๋ยวแม่จะทำกำแพงเป็นรูยักษ์เชียวนะ
boy. It ain't aesthetically pleasing, you got that right.
แต่นี่ เข้าใจแล้วนะ มันไม่อะไรอะไรนะอภิรมย์เหรอ
Should have brought my e-reader.
แล้วควรจะนำอะไรเนี่ยช่างแม่งอะเดี๋ยวสิว่าพวกมึงเนี่ยหยุดคุยกันได้ยังฮะถ้าเดี๋ยวทำไมหลอดมันขึ้นวะหลอดแม่งขึ้นได้ไงวะนะกูแอบอะนะโอ้ยหลอดขึ้นอีกกูไปทางอื่นก็ได้ห้องน้ำอะห้องน้ำมันมันมีอะไรหรือเปล่าวะ
Hey, you heard about this uh, Project Olympus business?
โอ้ย ตกใจหมดเลย
I heard.
แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
I don't like it.
อ๋อ
Could be interesting.
ตอนแรกก็ว่าอยู่ทำไมเห็นอะไรอย่าง
Could be.
นี้
It gets you dead.
มันอยู่ตรงนี้นี่เอง
Project Olympus?
โปรเจกต์โอลิมปัส เหรอ
Why does that keep coming up here?
ทำไมมันตรงนี้ล่ะโหอะไรวะวันเนี้ย
Vinny and Gino, I presume.
มินี่จิโน่
These guys know Hammerhead's next move.
ฉันว่าตรงนี้ต้องรู้กันก่อนของกูไม่ได้
Think there's notes on that table.
คิดว่าโน้ตบนโต๊ะมันอะ
It's a defensible location, you know.
เราตัดไฟได้ไหม
Sure is.
ไม่ได้เหรอ
From the outside.
แล้วมันจะ mark ทำไมวะ นะ
These Maggia Dons have no idea what Hammerhead has in store.
เอ้ยอันนี้ทำอะไรได้ตัดไฟ
A M radio.
วิทยุ
That got one of them.
นี่เดี๋ยวพวกเขาได้ แหละ
Now for the other.
อันนี้เพื่ออย่างอื่น
Hey, like it's their birthday.
อ๋อเป็นการล่อเหรอ
Except they're sad.
แล้วเราก็ต้องมาเดี๋ยว เดินติดเดินติด
So, like,
อ๋อมันขึ้นตรงนี้ได้โอเคโอเคมา
the first day is...
มามาแม่งเป็นแมงมุมที่ที่โดดไม่ได้เป็น
Yeah, yeah, that makes sense. So the Maggia is hiding
หัวใจไม่ได้
Got any good thoughts with the...
นี่ไงปิดไฟแม่ง
Kidding me?
บ้าเราเล่นใช่ไหมนี่แหละ
Now's my chance.
There an eclectic box in here?
โอกาส
An electric box?
ไม่มีก่อยฟ้าไง เดินไปก่อนสิ
That's what I said.
นั่นแหละสิ่งที่จะพูดบอกว่าผสม
Said eclectic.
ไง
Like my aunt would...
Dons are hiding in the Auerbach Theater.
นี่แหละเรากำลังหาตัว ที่ไอ้นั่น
I need to reach them before Hammerhead does.
เราต้องไปอยู่ตัวเขาก่อนที่ มันจะมา
Nice work, Spider-Bot.
ทำไม่ดีนี่สไปเดอร์ บอท
Now hide and I'll come back for you later.
ตอนนี้ไปซ่อนละเดี๋ยวกลับมา
With several bottles of bleach.
ด้วย สายฟอกขาวอะไร <laughs> สายฟอกขาวไปนะไหนไป
Hey, M J, it's Pete.
เอ็ม เจพีทนะ
Yeah, I have your number in my phone, Pete.
เอ้ยจะ มีเบอร์เลยเหรอพีทไม่ ต้องบอกนะไม่เธอ
You don't have to tell me it's you.
ก็ได้
Right,
<laughs> ก็จริงจริงฟัง
obviously. Listen,
นะ
I know you're working on that piece about Maggia fronts.
ผมรู้ว่าเธอกำลังทำผลงานกับ แนวหน้าของมาเซีย
I found something that might help.
อาจจะเจอบางอย่างที่ช่วยได้
Yeah?
จริงเหรอ
I have the location of four Hammerhead businesses,
ก็ย่างของไงไม่ใช่หน้าที่เป็นธุรกิจต่างๆ อ่ะ
and I'm willing to bet real money that they're not legit.
ไอ้ นี้จะเดิมพันด้วยเงินจริง
You have no money to bet,
ฉันไม่มีเงินด้วยซ้ำไม่ใช่เหรอวะ
but I appreciate the sentiment.
แต่ก็ดีใจ ละ
I'll look into them right away.
ที่ไอเนี่ยที่ ให้ช่วยเดี๋ยวจะตรวจสอบให้
Why don't you let me do the legwork? I'll pass along what I find.
ทำไมไม่ทำงานให้สักหน่อยล่ะ
That would be so helpful. I'm on a deadline.
เป็นประโยชน์ มากๆเลยใกล้ ถึงใกล้ถึง
Let's talk soon.
deadline แล้วพอดีเลยขอบคุณนะอู้หูอะไรอ่ะ mark อะไรไว้อ่ะ
You didn't need to call for backup.
นายไม่ต้องเรียกเรา เสริมก็ได้ผมมั่นใจ
I really did.
นะ
You don't think we can drive a guy a few blocks?
คิดว่าเราจะกลับไป วิกฤตชุดโจก ตึกเหรอ
Have you seen what's going on out there?
แล้วเห็นสิ่งที่เกิดข้างนอก ไหมอ่ะ
I don't trust anybody.
ทำไมฉันไม่มั่นใจใครเลยอ่ะอือหือ มันจะมาฆ่าคนนี้ว่าพวกคนนี้เป็นพยานหรือ เปล่าเว้ย
They're moving. I'll stay on their tail in case anyone shows up without an invite.
มาลาไป คอยตาม ดูก่อนเผื่อมีแขกไม่ได้รับเชิญมาน่ะ สวัสดีครับ วู้ฮู้ มันต้องมีแหละแขกไม่ได้รับเชิญน่ะพลาดไม่ได้หรอก เดี๋ยวมี เพื่อน
Hammerhead thugs. Always in the wrong place at the wrong time.
We got company สวัสดีครับคุณเพื่อนที่ไม่ได้รับเชิญนั่นแหละทั้งแหล่
I know you were planning on taking that witness back to Hammerhead today, but the thing is...
ฉันรู้นะวางแผนจะพาคนนั้นไปคาเฟ่ ทีนี้แต่บอกว่ามันไม่เกิดขึ้นแน่นอนวันเนี้ยไม่ต้องกลัว ระวังนะครับอุ้ย โอ้ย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 มันเยอะจังวะ โอ้ยเชี่ยอย่าหยุดไอสัตว์หยุด กูใช้ของไม่ได้ตอนเนี้ย ระวังใหญ่นะครับคุณ โอ้ยเชนี่ไอสัตว์บอกไว้อย่ามายุ่งกู แป๊บนึงขอเก็บกวาดคนก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำอะไรหนุ่ม โอ้ย อ้าวเว็บบอมเมื่อกี้ก็ผิดอันเหรอ เจ้าไอ้เว็บธรรมดาไปอีก หลอดตีแม่งเอ้ยยายอ้วนอีพี่อ้วนอีพี่แน่นมานี่ โอ้เชียเอ้ยเชียนี่ก็เสือกกูจางเลยสัตว์รอกูแป๊บมึง เดี๋ยวของกูหมด โอ้ยโอ้ยกูโดนอีกแกเฮียขยันโดนชิบหายเลย ลำบากชีวิตชิบหายเลย ขอเก็บกวาดทีละคนได้ไหมอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งกดผิดตลอดเลยเนี่ยเอ้ย หยุดกดผิดได้ไหมนะโอ้ยอย่าต่อยกู เจ็บเป็นนะเว้ย เอ่อช็อตแม่งช็อตไม่ได้ด้วยเอ้ยช็อตไม่โดน มัดมัดแม่งให้หมดอะทั้งใจอะมา ได้เวลากระทืบไปอ้วนละ ตายยังอะ ตายเหรอเออเยี่ยมแจ่มแต่ประเด็ด อืม ไอพวกมีโล่เนี่ยน่ารำคาญมากเลย เก็บก่อนได้เปรียบถึงแม้ว่าที่เหลือมาสองตัวท้ายก็เถอะมา มัดแม่งเลยมาไป เออเหนื่อย
That could have gone badly.
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
I should keep an eye out for more of Hammerhead's guys around the city.
แต่เราจะ ตาดูไอ้พวกนั้นรอบเมืองไปแล้วล่ะ
Thanks, Spidey.
ขอบคุณนะไปดิ
Jersey's safe house.
เราเคลื่อนที่ไป safe house ละ
Any more chances?
พยานอ่ะโอ้พยานอยู่ด้วยเสียไม่ได้สไปเดอ ร์แมน
Spider-Man, how's the hunt?
กาเลล่าเป็นไงบ้างอ่ะ
Good.
เว สเตอร์ฮันนี่นะ
I got a lead on the Dons.
ได้เป็น ผู้นำ กลุ่มมาด้วยเพื่อ
How are you?
Tired.
เหนื่อยมากเลยอะ
Just finished calling my men's families.
เบื่อครอบครัวเจ้าหน้าที่ที่เพิ่งเสียเสร็จอ่ะ
It was
มันแบบเออนั่นแหละผมรู้นะมันเศร้าเป็นเรื่องยากเข้าใจถึงจะดีแต่
hard. Good, but hard.
ยาก
I'll take care of this, Yuri.
เดี๋ยวจากการเรื่องนี้ให้ยูริไม่ต้องกังวลนะ
Don't worry. Okay, on to the Auerbach Theater.
โอเค ต่อไปก็ลง ละคร
It's Don sitting time.
ได้เวลาเสร็จแล้วไปนั่ง ไม่ให้คนได้ดอยไปนั่งดีกว่าอ่านผิด โห อยู่กันเต็มเลย
The Dons must be inside.
ดอนนอนอยู่ข้างในแน่ๆเลย อ่ะ
Looks like they're safe.
ดูเหมือนว่าจะปลอดภัยนะกลัวไม่แล้วล่ะ ทำอะไรกันอ่ะอย่าบอกว่าขับรถมาแลมอ่ะฮะอะไร โอ้ my god มันไม่ใช่ขับรถมาแลมมันเอาอะไรมาแลมมาเนี่ย เหมือนที่ขุดดินเลยอ่ะขั้วเหรอโอ้ยโห คุณพี่มาแบบไฮเทค สัตว์
We're safe.
เคยปลอดภัยแล้วล่ะเจ๋งเป็น บ้า
This is kind of an Imperiled Dons only screening, guys.
เอ้ย ที่นี่เป็นที่การกองหลับดอนน้ำมันนะครับ เราจะได้ตัวดอนแหละไม่นานก็ได้หนึ่งเออ มาเก็บกวาด คือกูต้องลำบากชีวิตอีกใช่ไหมเนี่ย อะไรอีกอะ
Why'd Sable even make these
มึงมาอีกแล้วเห รอ
Doug Dig things?
อีเซเบอร์ทำสติช่วง นี้ไปทำเชี่ยอะไรไหน
Uh, I gotta come up with a better name for them.
ฝัด ฮะ กูไม่สนใจนะมันชื่อเชี่ยอะไรแต่ทำมาทำเชี่ยอะไรก็ไม่รู้จักกู นี่แหละไป finish ไปก่อนหนึ่งคน แตกหนึ่งมึงด้วยไอ้พวกมิโลอ่ะไป จบ อะไรอีกอะไม่อีกเหรอ
You know, if you'd have just stayed home, you wouldn't have to pay so much for popcorn.
รู้ไหม อยู่ บ้านก็ได้นะเพื่อนจะไม่เสียกับป๊อปคอร์นด้วย บาย อ่าต่ออะไรเพิ่มดีวะอันนี้อันนี้ มัดใจแม่งไป โอ้ยโอ้ยกดไม่ไปอ่ะทุกคน สวยนี่แหละมีลูกช่วยมันดีอย่างนี้นี่แหละไอตัวไอตัวแมงมุมสไปเดอร์นี่แม่งโคตรดีเลยเว้ยทุกคน น่าจะต้องไปอัพอย่างอื่นเพิ่มมาหน่อยดีกว่าผมว่ามึงมาอีกแล้วเหรอ
Hey guys, honestly, I hear this one's better on demand anyway.
ไอ้ เพื่อนแต่ จริงๆนะ ไม่ ว่ามีความต้องการอยู่ดีแต่แบบไม่ขนาดนี้ก็ได้นะ โหแม่งมาทั้งหมู่บ้านเลยเฮีย เอ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้มาแค่นี่มันมีบ้องมันมีป้อมข้างบนด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยกูชอบของเซเบิลจริงไอ้สัตว์แม่งไอ้มีของเล่นเยอะทุเรศตาดีจัง ขอถอดแล้วนะ เหนื่อยวะ โอ๊ย แป๊บหนึ่ง นี่เนี่ย ปล่อยให้หมดอ่ะของกูอ่ะกูมีการใช้หมดอ่ะโอ๊ย แป๊บนึงนะขอเก็บกวาดทีละคนอ๋อเชี่ยอะไรอ่ะ มึงมาอีกแล้วเหรอ แรงมึงขยันเนาะ โอ้โห พวกมึงนี่แม่งขยันมากเลยว่ะขอบคุณนะโดน อ๋อจะไข่มัดกูอ่ะ แม่งเอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ย เจ็บเป็นนะกูบอกตัวว่ากูเจ็บเป็นนะไอ้ที่ข้างบนก็โอ้มัดกูอีกโอ้ย กูไม่ได้พินบอลนะเนี่ยหยุดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยกูไม่ชอบว่ะ แม่งไงทำกูเป็นลูกพินบอลเลยบัด มา มาอีกแล้วเหรอไอ้พวกมีโล่น่ะมานี่ดิเดี๋ยว กูเก็บกวาดให้
More of them up on the roof.
ขึ้นมาทำเชี่ยอะไรกันอีกเนี่ยฮะเยอะแยะไปหมดอะ อะไรอีกอะ ฮะ โอ้มึงมึงอยู่ตรงนี้โอ้ข้างบนนี้ก็มีด้วยเหรอ
They've rigged the building with explosives.
โอ้มันไม่มีแค่อันเดียวด้วยแม่งมีกี่อันเนี่ย
Overkill much, fellas?
อะไรอะ
Gotta take Hammerhead's men out and disable these bombs.
ต้องจัดการไม่เฮ็ดระเบิดเหรอ เออช่างแม่งอะ
One bomb down, one to go.
เดี๋ยวเดี๋ยวไอพี่แน่นมาพี่แน่นมาเชี่ยอะไรวะเดี๋ยว กูไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่กูปาทิ้งให้หมดอะ โอ้ย ไป ข้างล่างมันยังมีอยู่ปะวะหรือมันหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม ระวังขยะนะครับ ไปอยู่กับเพื่อนคุณนะเพราะคุณก็เป็นขยะเหมือนกันไงล่ะ <laughs> โอ้ย โอ้ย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 แป๊บนึงนะ อุ้ยอุ้ยมัดแม่งอะยัดยัดให้หมดอะไปมัดหมดไม่สนลูกใครกูไม่สนใจแล้วของกูจะหมดไม่หมดใส่ให้หมดอะ ใส่เดี่ยว
And now they're on the other rooftop.
เอาละ ตอนนี้ก็มีแต่คนอยู่ดาดฟ้าเต็มไปหมดเลยนะ อะไรอีกอะใครยิงอะไรมาอีกอะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะจะหมุนไอ้ของเมื่อกี้มาทุบกับ คุณพี่ยังไม่ตายอีกครับ เอาตายแล้วเหรอ ตายแล้วก็ดีแต่ไอ้พวกมึงอะพวกมึงมานี่ดิไอ้ฝัดใครยิงบ้องมา
More explosives. Gotta move fast.
มันมีอะไรอะระเบิด ระวังนะครับ
One down.
ระวังในที่หมายถึงว่ากูไม่แหละระวังนะครับไอ้สัตว์ ไม่งั้นกู ตาย
There's two.
ตาย หมด
Holds its breath. And yes, folks,
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงใครสั่งใครสอนให้เอาบ้องมาตีกันเนี่ยฮะ
goes wild!
มึงบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยบ้องเขาว่ายิงไม่ได้ไว้ตีชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวกด finish ไม่ไม่ติดกะไอ้เชี่ยปุ่มเป็นเชี่ยอะไรนะฮะ เบื่อจริงกด finish แล้วไม่ไม่ติดเนี่ย เหนื่อย ใจ
Don't you guys ever get tired of losing?
เอ้ย ไม่เบื่อหรือไงวะกับการเสียพลังงานพวกเนี้ย กูเบื่อมากเลยนะเนี่ยกูบอกให้ โอ้ยเชี่ยอะไรกันนักหนาวะนะ มานี่ดิโอ้ โห เดี๋ยวแม่งหนีกูอีกโอ้ยแซ่ โซ่แซ่กุญแจมือเหรอไอ้สัตว์ ใครมันเชี่ยอะไรกูนักหนาฮะสัตว์ เดี๋ยวกด finish ไม่ได้กด finish ไม่ได้ ทำไมกด finish แล้วแม่งไม่ค่อยออกวะไอ้เหี้ย finish แม่ง พูดตรงนะตั้งแต่กูเล่นเกมที่นี่มาตั้งแต่ภาคมาแล้ว finish กูแทบไม่ได้ใช้เลย กดไม่ค่อยออกไอ้เหี้ยกดอะไรแม่งไม่ออกโอ้ยใครแม่ง มึงเอาโซ่แทรกกุญแจมือทำอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยเชี่ยนับถือไว้สัตว์ความส้นตีนเนี่ย ตายหมดยัง ออกตึกไป
Okay, the Don should be safe now.
โอเค เหมือนดอนจะปลอดภัยแล้วนะ
I should head inside and check on him just in case.
ไปดูข้างในหน่อยดีกว่า เผื่อไว้ก่อน เดี๋ยวนะข้างในไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าทางนี้เหรอวะ อ๋อข้างในหมายถึงเข้าทางนี้โอเค แล้วคุณพี่ก็ไม่บอก โอ้ยเ สียงลุย
Hope the Dons are okay.
ผมว่าดอนจะไม่เป็นไรนะ
And ready to find a new hideout.
แล้วเพราะ หมาที่หลบภัยใหม่ฟะด้วย แน่นอนดิ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
Guys, we really need to rethink your security set.
พวก เราต้องคิดใหม่เกี่ยวกับเรื่องของเขาภายในนะโอ้โอ
Oh.
แม่งขุดเข้าไปข้างในด้วยมันไม่ได้ขุดแค่ข้างนอก
Right.
ก็จริง
Because of the digging tank things.
สาเหตุของการขุดแคปซูลพวกนี้เนี่ย
Obviously.
ค่อนข้างชัดเจนเลยหลบรักษาภัยมึงเหยมากไอ้สัตว์ เรียบร้อยแล้วล่ะ
Crap.
บายเดี๋ยว
This did not go well.
<laughs> สวัสดีครับพี่
Yuri,
<laughs> อยู่ ลิ
she got away. With the Dons.
หนีเพราะกับดอนแล้วล่ะ
What? Are you serious?
อะไรนะ จริงจัง ปะเนี่ย
The Sable tech he's been stealing?
คือนี่เราเซเบิลที่เขาขโมยมันอะเดี๋ยว เดี๋ยว
She had more in
เดี๋ยว
her arsenal than I thought.
มันแย่กว่าจะ
You told me you would take care of this.
บอกว่า ไม่ในบอกในบอก ทำไมต้องไง
You told me not to worry.
ไม่ต้องมา ห่วงไง
I did, yes, and I screwed up.
ก็ใช่ แต่ตอนนี้ก็คือน้ำมังโทษที
I'm sorry.
นะ
No more breaks.
ไม่มีการ พักกันละ
No more time off. I'm on this now.
คงไม่มีเวลาแล้ว ล่ะ
I'll call you when I've got a plan.
เดี๋ยวจะลงมือติดต่อเองเมื่อถึงเวลา เวรกรรม
Great work, Pete. Just
ทำให้แจมพีท ทำไมคือเราออกจากภารกิจวะกูเสร็จภารกิจแล้วไม่ใช่หรอแต่ว่า part นี้จบไปก่อนทุกคนถ้าชอบเนี่ยเลยกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดดิ่งด้วยจะคลิปใหม่นะแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ไปนะบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะ